รำกับไดโนเสาร์โชว์ได้ หนูภัด
ต่อไปก็
<laughs>
เต้นรำคนต่อไป
เต้นรำกับไดโนเสาร์อ่ะ
เต้นรำ เดี๋ยวเลย มาเดี๋ยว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 ขอเต้นรำอีกทีนั่นใครอ่ะขอเต้นรำอีกทีโอ้ย
โอ้โห
ตายตาย หอม ไอ้โอ้เนี่ย ลงก่อนแล้ว
อ่ะต่อไปให้คนนู้นเต้นบ้างเต้นรำกับไดโนเสาร์ อ่ะเร็วเร็ว อ่ะเต้นรำกับไดโนเสาร์ <laughs> เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนอ่ะตัวเล็กบ้างตัวเล็กเต้นรำกับไดโนเสาร์ เต้นรำกับไดโนเสาร์ <laughs> คนสุดท้าย <laughs>
เดี๋ยว
ร้องหลั่นล้าหลั่นล้าด้วยก็ได้นะหลั่นล้าหลั่นล้า หลั่นล้าเพลงมีลิขสิทธิ์
บ๊ายบายเหรอนะทุกคน
ห้ามร้องห้ามร้องเป็นเสียงเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ ร้องธรรมดา อ่ะหลั่นล้าเนี่ยแหละ
ลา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  จบ